ไม่รู้ว่าปลาสองตัวนี้ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนะโยม แต่เขากำลังใกล้แหล่งน้ำใหญ่เข้าไปเรื่อยๆ ถึงจะไม่มีขานะก็ลองดูดูความสามารถของเขานะ เหมือนกับเราเลยโยมในช่วงนี้ที่มองเห็นหลายๆคนพยายามเอาความสามารถพิเศษของตัวเองออกมาใช้ ทั้งๆที่บางทีเราอาจจะมองไม่เห็นว่า เรามีความสามารถแบบนี้ด้วยนะ แต่พอถึงคราววิกฤตจริงๆเนี่ยหลายคนเอามันออกมาใช้ได้จริงๆ และเราทุกคนจะอัศจรรย์ใจว่า ต่อให้มีเหตุการณ์ที่ร้ายกว่านี้ไม่รู้อีกกี่เท่า เราก็ยังสามารถที่จะรอดได้ เพราะทุกคนมีความสามารถพิเศษซ่อนอยู่ คนที่มีหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนก็ทำกันไป คนที่มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องอย่างไรก็คงต้องทำกันไป เพื่อหาความเป็นธรรมที่สุดให้กับสังคม คนที่ใช้ชีวิตเราก็ต้องใช้ชีวิตกันไป ต่อให้เปลี่ยนมาสักกี่รัฐบาล เราก็ยังเป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิม เราก็ยังต้องพึ่งพาตัวเองกันเหมือนเดิม จริงๆนะโยม ความสามารถพิเศษที่เชื่อว่าทุกคนมี และทุกคนสามารถหยิบมาใช้ได้ในถึงคราววิกฤต ไม่มีใครอยากตาย ไม่มีใครอยากใช้ชีวิตแบบจมปลัก ไม่อยากมีใครใช้ชีวิตแบบไม่มีเป้าหมาย แต่เราต้องใช้ความสามารถเท่าที่เรามีที่มันซ่อนอยู่ที่อาจจะมองไม่เห็นในคราวที่ชีวิตสวยหรู แต่ในคราวที่ชีวิต ไม่สามารถที่จะไปได้ ความสามารถพิเศษเหล่านี้มันมีซ่อนอยู่จริงๆ ขออนุโมทนาและชื่นชมกับหลายๆท่านที่พยายาม และก็สามารถที่จะใช้ความสามารถเหล่านี้นำพาตนให้พ้นไปจากวิกฤตนี้ให้ได้จริงๆ